สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดเลนส์ส่องพระกับบารมีพุทธคุณเก้าเจ็ด กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมขอเปิดเลนส์ส่องพระกับเหรียญ หลวงพ่อโอภาสี ปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ วัดบางมด ธนบุรีเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับอันนี้นะครับ คือตามประวัติการสร้างเล่าว่าหลวงพ่ออาชม ซึ่งเป็นน้องของหลวงพ่อโอภาสี ท่านให้ช่างแกะแบบเสร็จแล้วนะครับคือแบบของเหรียญรุ่นนี้นะ แล้วก็เอาไปให้หลวงพ่อโอภาสีท่านดู โดยบอกว่าจะสร้างเหรียญแจก ในวันครบรอบหกสิบปีของหลวงพ่อโอภาสีนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง แต่หลวงพ่อมามรณภาพเสียก่อน นะครับเหรียญจึง ไม่ทันหลวงพ่อปลุกเสก แต่ด้วยความเก่าของเหรียญนะครับอายุของเหรียญถ้านับถึงปีปัจจุบันนี้นะครับก็มีอายุถึงหกสิบเจ็ดปี แล้วก็ราคาไม่สูงนักเมื่อเทียบกับเหรียญรุ่นแรกๆของท่าน ผู้มีศรัทธา หาเก็บเพราะเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ ดีอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อโอภาสีนะครับ ทีนี้หลวงพ่อโอภาสีเนี่ย นะครับเดิมท่านชื่อชวน นามสกุลมลิพันธ์ ถือกำเนิดที่บ้านตอก โรงไฟฟ้า อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ท่านได้เล่าเรียน อักขระ สมัย ในสำนักใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช และเรียนพระปริยะ ปริยัติในวัดโพ สามเณรชวนเล่าเรียน พระปริยัติด้วยความขยันขันแข็งและเฉลียวฉลาดเป็นที่พอใจ ของเจ้าสำนัก บาลีเป็นอย่างยิ่ง ถึงกับออกปากว่าสิ้นประโยค นักธรรม ในวัดแล้วเนี่ยจะส่งมาเรียนต่อในกรุงเทพให้ถึงที่สุด ในที่สุด สามเณรชวนก็ได้รับการนำมาถวายตัวให้เป็นศิษย์ขององค์สมเด็จพระสังฆราช กรมหลวงวชิระนยานวงศ์ โดยได้ทรงรับไว้อุปถัมภ์นะครับอุปการะ และได้ทรงทำการอุปสมบท ให้เป็นพระภิกษุ ในพัทธสีมาที่วัดบวร โดยทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ ให้นะครับ พระภิกษุชวนเล่าเรียนพระปริยัติธรรม จนสอบได้เปรียญเจ็ดประโยค เข้ารับพระราชทานพัดยศจากพระหัตถ์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า คนเรียกกันติดปากว่าพระมหาชวนเปรียญเอกนะครับเปรียญเอก หลังจากท่าน หลังจากนั้นท่านก็ได้เก็บตัว นั่งวิปัสสนากรรมฐานตลอดวัน นะครับ ออกบิณฑบาตและฉัน เช้าเพียงมื้อเดียว จะเปิดกุฏิก็ตอนบ่ายเปิดมาก็เอาสิ่งของต่างๆเนี่ยมาเผา ตอนแรกๆ ก็น้อยๆก่อนนะครับพอตอนหลังๆนี่ก็มากขึ้นเรื่อยก็มาเผามากขึ้น จนกระทั่งคนจีนแถวบางลำพู เห็นเข้าก็เรียกท่านว่าเป็นเซียนนะครับเข้าใจว่าเป็นเซียน คือเข้าใจว่าท่านเป็นเซียนจึงพากันมาถวายของให้ท่านเผาเป็นการใหญ่ นะครับ พระคาถาของหลวงพ่อโอภาสีที่ท่านได้มอบให้ศิษย์ หมั่นท่องบ่นภาวนาได้เป็น ประจำวันไว้ว่า อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทะ วีคงคาพระภุมมะเทวา คะมามิหังนะครับ คือให้สวดอยู่กับบ้านก็สามารถที่จะป้องกันอันตรายต่างๆได้นะครับ หรือสวด ก่อนออกจากบ้านก็สามารถที่จะคุ้มกันภัยตลอดการเดินทาง ไปต่างถิ่นนะครับสวดป้องกันภัยในการเดินทางได้นะครับ เดินทางไปในป่าที่เปลี่ยว สวดป้องกันภัยจากสัตว์ร้ายภูตผีปีศาจ ทั้งหลายได้นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาดูเหรียญของหลวงพ่อโอภาสีนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงรมดำอันนี้เป็นรูปเป็นรูปเหรียญด้านหน้า นะครับจะมีรูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ ครึ่งองค์อยู่นะครับ ทีนี้เหรียญด้านหน้าเนี่ยจะจะ ข้อสังเกตนะฮะเหรียญแท้เนี่ยจะต้องเป็นเหรียญที่ตึงนะครับตึงเพราะว่าณปัจจุบันเวลานี้เนี่ยเหรียญนี้มีอายุ ประมาณหกสิบเจ็ดปีนะครับอายุหกสิบเจ็ดปีปัจจุบันนี้ก็มีเหรียญเหรียญเหรียญปลอมนะออกมาออกมาเหมือนกัน นะครับทีนี้ข้อสังเกตของเหรียญรุ่นนี้เนี่ยที่จะดูว่าเหรียญแท้หรือเหรียญปลอมเนี่ยหนึ่งดูความคมชัดก่อนนะครับ ความคมชัดขององค์หลวงพ่อนี่ต้องชัดเจนนะครับชัดเจนแล้วก็ชื่อโอภาสีนี่จะมีลักษณะความคมนะครับ ความคมนะครับตัวหนังสือนี่นูนนะครับสวยงาม นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ คือจะเห็นเอ่อ นะครับเห็นเส้น เส้นเป็นลักษณะเป็นเส้นวิ่งลงมานะด้านด้านหน้า ด้านหน้านะครับ หน้าของหลวงพ่อเนี่ยเส้นเส้นเส้นนี้ครับจะวิ่งยาวลงมานะครับ อันนี้เป็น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 ลักษณะอีกข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นเส้นวิ่งลงมาจากจากข้างบนลงลงมาถึง ถึงใบหูของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ลายเส้นจีวรนี่ชัดเจนนะอันนี้จะคมชัดเจน นะครับ ทีนี้เรามาดูขอบข้างอันนี้เป็นเหรียญปั๊มเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญปั๊ม นะครับเราจะเห็นรอยร่องรอยการตัดเหรียญชัดเจน นะครับ อันนี้เป็นเหรียญปั๊ม นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะอันนี้ นะครับความคมชัด ของเหรียญนะครับด้านหลังนี้ก็จะจะเป็น มหาเจดีย์ นะครับของวัดหลวงพ่อโอภาสี นะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวหนังสือพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นปีพศที่สร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ นะครับ ผิวลักษณะผิวเหรียญต้องตึงนะครับตึงลักษณะอันนี้ตึงนะฮะแล้วก็ความคมชัดของ มหาเจดีย์นะครับ ตลอดจนตัวซุ้มรัศมีของพระมหาเจดีย์นี่ก็ชัดเจนคมชัดนะครับคมชัดลึกนะครับ ไม่ไม่แบนราบนะครับอาจต้องเป็นลักษณะเป็นเป็นนูนนะครับ อันนี้จะลักษณะจะจะนูนออกมาอ่าจะนูน นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเป็นเหรียญที่แท้ นะครับ เป็นเหรียญแท้ นะครับ ก็ วันนี้ผมขอจบการรีวิวนะครับ เหรียญหลวงพ่อโอภาสี นะครับเนื้อกระไหลทองแดง นะครับ รมดำ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานที่จะจัดทำ อี พี มาให้ท่านได้รับชมใน อี พี ต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีฝาก ถ้าท่านผู้ใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้นะครับเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ